สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ game online ของไทยเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Gangza Online นะครับ โดยในวันนี้นี่จะนำเสนอเกี่ยวกับสายอาชีพแรก เป็นสายอาชีพที่ผู้เล่นทุกท่านก็รู้จักกันดีครับ แล้วก็เป็นสายอาชีพพื้นฐานที่จะนำไปสู่สายอาชีพต่างๆ ในอนาคตนั่นก็คือ Travaler นะครับ สำหรับสายอาชีพ Traveler หรือสายอาชีพนักผจญภัยเป็นสายอาชีพที่ผู้เล่นจะต้องแบบเขาเรียกว่าบังคับให้เล่นตั้งแต่ในช่วงเลเวลแรกๆเลยครับ เปรียบเสมือนกับการเริ่มต้นการผจญภัยนั่นเองครับ โดยรูปแบบการโจมตีนั้นจะใช้ดาบนะครับ ใช้ดาบไม้หรือหม้อเนี่ยครับเอามาตี monster ทำ quest เพื่อเก็บเลเวลในระดับหนึ่ง และนอกจากนี้ครับตัวละครสายอาชีพ Traveler นี่ก็ จะสามารถทำ quest เขาเรียกว่าทำ quest ability ครับ เพื่อการสะสมและเอาไปใช้งานในอนาคตนะครับนี่ครับคือหน้าต่างของ ability ครับจะเห็นว่ามันจะเป็นช่องดำๆอยู่ ซึ่งผู้เล่นจะต้องไปทำ quest ก่อนนะครับ จึงจะสามารถเรียนได้ครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้เล่นเรียนครบแล้วครับ ก็จะสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่สายอาชีพต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์อย่างมากในอนาคต แล้วบทบาทสำหรับสายอาชีพ Traveler นี่ก็จะมีตั้งแต่ไปตี monster ตีกระถาง แล้วก็ทำ quest นะครับ จนกว่าจะถึงเลเวล 20 ซึ่งเป็นเลเวลที่สำหรับในการเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับ สำหรับ skill ที่ใช้สำหรับในสายอาชีพ Traveler นี่ก็คือRookie Attack ครับ หรือปลดปล่อยพลังหมัดวิญญาณ หมัดพลังจิต เรามาลองดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง เมื่อมีเลเวล 9 ก็สามารถเรียนการป้องกันได้นะครับ โดยการคุยกับบรรณารักษ์เฟรที่ Clock Tower
กิจกรรม
แต่มาดูนี่กันก่อนดีกว่า
จากเอเชีย
โอ้กดผิด
อยู่ที่พีซีไง
นี่ปล่อยหมัดพลังจิตหมัดพลังจิตหมัดพลังจิต
หมายถึงรายละเอียดเหรอ
ซึ่งผู้เล่นจะใช้ MP ในการใช้งาน skill นะครับ แล้ว skill ของมันก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 เลเวลครับ ผู้เล่นสามารถอัพ skill level ได้ ขอโทษที อันนี้คือระบบต่อต้าน bot นะครับ โอ้ ซึ่งผู้เล่นจะสามารถอัปเกรด skill ได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นต้องไปสนทนากับ NPC แล้วก็รับ quest นะครับ รับ quest สะสม item ยิ่งมีเลเวลสูงก็จะมีพลังโจมตีที่รุนแรงเพิ่มขึ้นด้วยครับ นี่ ปล่อยหมัดพลังจิต นี่มาดูรูปแบบการโจมตีกันก่อนนะครับ จะเห็นว่าฟันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเลเวลแรกๆก็อย่างนี้แหละครับ แต่พอเปลี่ยนคลาสปุ๊บโอ้โห พลังโจมตีและ skill รุนแรงเหลือขนาดนับ นี่ กระโดดฟันโจมตี นอกจากนี้ ในช่วง combo เนี่ยครับผู้เล่นจะ อันนี้ก็คือเป็นท่า combo ครับสำหรับ คลาส Traveler นะครับแต่ยังไม่สามารถเรียนได้เพราะฉะนั้นจะต้องมีไอ้นี่ก่อนนะครับถ้าโจมตีหนักครับ Power Attack จึงจะสามารถใช้ปุ่ม X ได้นะครับเวลาใช้ปุ่ม X จะเห็นถึงความรุนแรงได้อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอาชีพ Traveler นะครับซึ่งไม่มีอะไรมากครับก็ แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นอาชีพสำหรับผู้เริ่มเล่นระดับเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะฝึกในการเรียนรู้ อ๋อลืมบอกไปเลยครับยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผู้เล่นต้องทำความรู้จักนั่นก็คือระบบ status สำหรับสายอาชีพ Traveler นะครับ ซึ่งผู้เล่นจะต้องในช่วงแรกๆนะครับก็สามารถที่จะอัพสายที่บอกว่าเน้นดาบก่อนนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีพวก skill อะไรที่หวือหวาซึ่งผู้เล่นอาจจะอัพ STR กับ Con เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อการเก็บเลเวลที่สะดวกสบาย หรือไม่ก็อาจจะอัพไปตามสายเลเวลเลยก็ได้นะครับแต่อาจจะเล่นสาย ก็คืออัพเลเวลสำหรับที่แบบสายอาชีพที่อยากจะเล่นเลยก็สามารถทำได้แต่อาจจะเก็บเลเวลลำบากสักนิดนึง นะครับ สมมติว่าผมจะอัพอันนี้นะครับ โอเคก็จะตีได้แรงยิ่งขึ้น ซึ่งผู้เล่นก็ไม่ต้องกังวลหรอกนะครับว่าเวลาอัพ status เนี่ยนะครับแล้วพอเวลาเปลี่ยนอาชีพแล้วจะไม่สามารถที่จะอัพ status กลับได้เพราะว่า ในช่วงที่เปลี่ยนอาชีพนะครับผู้เล่นจะสามารถเลือกที่จะขอ reset ค่า stat เพื่อที่จะสามารถเอาไปอัปเกรดให้มันเข้ากับสายอาชีพได้นะครับ นี่ก็เป็น โอเคก็จบลงไปสำหรับสายอาชีพ Traveler นะครับสำหรับตอนหน้านี้จะเป็นอาชีพอะไรต่อไปใน gangza ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ก็ครูเห็นเขาล้างเครื่องมาให้คนใหม่ไปเลยแล้วกัน